สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับบ่าวชาติแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ ได้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาติดตามนะครับ ติดตามการใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืช BUG นะครับ เฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าการใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืช BUG นี่สิเฮ็ดให้พืชนั่นสามารถนะครับเจริญเติบโตได้ดีขนาดใดนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดใดแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ นี่คือ อาการของพืชนะครับที่ได้รับการฉีดปุ๋ยนะครับ ได้รับการฉีดปุ๋ย BUG เข้าไปนะครับ เอาฉีดปุ๋ย BUG เข้าไปนะครับมื้อวานนะครับ ฉีดปุ๋ยเมื่อวานนะครับ วานนี้ก็เริ่มแท่งยอดแล้วครับ อันนี้เป็นต้นถั่วนะครับเนาะ เริ่มแทงยอดออกมาแล้วครับ เริ่มแทงยอดออกมาแล้วครับนี่ ต้นถั่วแทงยอดออกมาแล้วครับ แทงยอดออกมาแล้วนะครับ แทงยอดออกมาแล้วต้นถั่วนะครับ เป็นต้นถั่วฝักยาว ต้นถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็เริ่มแทงยอดออกมาแล้ว หลังจากที่เราฉีดปุ๋ยไปนะครับ เมื่อก่อนเนาะเว้นเมื่อวานนะครับ ฉีดปุ๋ยเมื่อก่อนนะครับ ฉีดสารเสริมประสิทธิภาพพืชของ BUG เมื่อเมื่อก่อนนะครับก็เบิ่งสภาพนะครับเนาะของต้นพืชลักษณะต้นพืชนะครับ มีมดเล็กน้อยครับ มีมดเล็กน้อย มีมดมากวนนะครับ มีมดมากวนเล็กน้อย แต่ว่าก็บ่เป็นอันนั้นนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับนะครับแต่พืชนะครับแต่ต้นถั่วนี่งามคักครับ ต้นถั่วงามงามงามคักครับ สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับใส่ไปนะครับมือก้อนนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ใส่กับผักอีตูได้บ่นะครับผักอีตูหรือแมงลักนะครับบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูเนาะแต่ว่าภาษากลางเอิ้นแมงลักนะครับ แตกกอดีครับแตกกอดีนะครับมาเบิ่งอันนี้อันนี้ผมเด็ดไปนะครับ แต่ว่าก็ก็แตกกอมาอีกครับ เบิ่งห้อยเด็ดครับห้อยเด็ดออกอันนี้แตกกอออกคักขนาดครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ อืมครับ นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ มาเบิ่งบักเขือครับ เปรียบเทียบต้นนะครับบักเขือ อันนี้คือบักเขือที่ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ อ่า เรามาเบิ่ง ต้นที่บ่ใช้ที่อายุส่ำกันเนาะครับ ต้นบ่ใช้แต่ว่าอายุส่ำกันนะครับ นี่ครับผม ต้นที่บ่ใช้แต่ว่าอายุส่ำกันก็สิประมาณนี้เนาะครับ อันนี้ผมใช้ปุ๋ยทั่วไปนะครับ ใช้ปุ๋ยทั่วไป เปรียบเทียบให้ดูเห็นเลย ครับ อายุส่ำกันนะครับ ครับที่เป็นกิ่งๆนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกทั่วไปเนาะ บ่ได้ ใส่ปุ๋ย เคมี นะครับ แต่สารเสริมประสิทธิภาพพืชของเราไม่ใช่เคมีนะครับ เป็นอินทรีย์ล้วนนะครับเนาะ บอกพี่บอกน้องไว้ก่อน เดี๋ยวสิว่า โอ้ย มันสิอันตรายต่อเจ้าของบ่ นะครับ เวลาฉีดเวลา เอาไปใช้มันสิเป็นอันตรายต่อ เอ่อ นกหนูปูปีกหรือน้องปลาหรือ เอ่อ สัตว์เลี้ยงบ่นะครับ ตอบได้เต็มปากครับว่าบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ กับสัตว์เลี้ยงของเราโดยเด็ดขาดเนาะครับเนาะ ผมก็ลองเบิ่งแล้ว ลองลองแตะใส่ลิ้นแล้วไหมครับ บ่เป็นอิหยังครับ แตะใส่ลิ้นแล้วบ่เป็นอิหยังครับ แตะใส่ลิ้นแล้วบ่ตายครับผม บ่มีอาการว่าสิตายนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือ ประสิทธิภาพของ สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ ไคโตโปรแม็ก ไบโอโปรแม็กเนาะ พี่น้องครับ มาครับมาใส่นำกันเนาะ อ่าบ่ได้ใส่แค่หน้าข้าวเท่านั้นเนาะครับ ใส่กับ พืชผักสวนครัวก็ได้เนาะ ครับมาครับพี่น้องครับ เอาหลังจากที่เบิ่ง สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ ใส่กับ อ่า ใส่กับ พืชผักสวนครัวไปแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นบักเขือบักถั่ว นะครับ หรือ แมงลักนะครับบัดนี้เรามาเบิ่ง สารเสริมประสิทธิภาพพืชที่ใช้กับ ข้าวโพดนะครับ ติดตามต่อเลยครับ ติดตามก็เลยครับนี่ ข้าวโพดเจ็ดสิบแปดวัน นะครับ ข้าวโพดเจ็ดสิบแปดวันที่เป็นจั่งซี้ครับนี่ ข้าวโพดเจ็ดสิบแปดวันที่เป็นจั่งซี้ครับ ครับผม นี่ครับนี่ พี่น้องเบิ้งครับ ข้าวโพดเจ็ดสิบแปดวันครับพี่น้องครับ ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืช BUG นะครับ ของ BUG นะครับไคโตโปรแม็กบวกไบโอโปรแม็กนะครับฉีดพ่นทุก หนึ่งเดือนนะครับ เดือนละสองครั้ง ทุกๆเดือนเดือนละสองครั้งนะครับเนาะ ทุกๆเดือนเดือนละสองครั้งครับพี่น้อง เดือนละสองครั้งครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่ขี้ฝุ่นปกติธรรมดาครับ นะครับ เดือนละสองครั้งครับพี่น้องครับ ข้าวโพดซอดเป็นจังสี่ครับผม นี่ฝักสองฝักเลยครับนี่ ฝักสองฝัก นะครับ ต้นละอย่างน้อยสองฝักนะครับ แล้วก็ต้นอวบต้นใหญ่ต้นงามนะครับ ใบใบหนานะครับ ใบหนาใบกว้างนะครับ ใบหนากว้างนะครับ บ่ ถามว่าเป็นที่พันธุ์บ่ ก็มีส่วนครับ แต่ว่าที่ผมไปเบิ่งพันธุ์เดียวกันนะครับ ที่เปิดไว้นะครับ ที่เพิ่นเพิ่นปลูกไว้นะครับ พันธุ์เดียวกันอยู่ทางซ้ำสูง มันก็บ่ใบกว้างใบหนาปานนี้เนาะครับเนาะ นะครับ อันนี้มันอาจสิเป็น นะครับ ก็ ก็แล้วแต่พี่น้องสิวิเคราะห์กันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า มันเป็นที่ สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ ช่วย ในการเฮ็ดให้ อ่าต้นข้าวโพดนะครับ มันสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น แล้วก็ลำเลียงธาตุอาหารได้ดีขึ้นเนาะครับ เฮ็ดให้ต้นข้าวโพดมันแข็งแรงครับ แข็งแรงทนต่อโรคครับ ทนต่อโรคครับ ทนต่อโรค ทนต่อโรคบ่ตายครับบ่ตายครับ ถึงหนอนสิเจาะแล้วก็บ่ตายครับ เป็นฝักให้เฮาคือเก่า เนาะครับเนาะ หนอนสิเจาะจั่งใดก็บ่ตายครับ เป็นฝักให้เฮาคือเก่า แล้วก็ใบไม้เขาสอดออกมาก็ ส่วนหนอนสินั่นเนาะครับหนอนก็สิใหญ่เนาะครับเนาะ หนอนใหญ่เป็นผีเสื้อแล้วนะครับ ส่วนหนอนสิใหญ่เป็นผีเสื้อนะครับ ใบไม้ก็งามแล้วครับ นี่แหละครับ สารเสริมประสิทธิภาพพืช BUG ครับ มาใส่นำกันครับพี่น้องมาใส่นำกันครับ ผมคิดว่า ในช่วงยุคสมัยนี้ปุ๋ยแพงเนาะครับเนาะเราประหยัดปุ๋ยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ ประหยัดปุ๋ยนะครับ ประหยัดปุ๋ยประหยัด ประหยัดอายุ นะครับ อายุระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ ย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเข้ามาครับพี่น้องครับ ย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเข้ามาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง เอาละครับมาใส่นำกันเนาะ สารเสริมประสิทธิภาพพืช BUG นะครับของดีนะครับไคโตโปรแม็กบวกไบโอโปรแม็ก นอกจากใส่หน้าเขาแล้วใส่ข้าวโพดนะครับใส่ แตงกวานะครับ หรือใส่กับถั่วฝักยาวหรือใส่กับ มะเขือนะครับพืชผักสวนครัวแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับว่า สารเสริมประสิทธิภาพพืชของ BUG ใส่กับ ผักหวาน สิเป็นจังใดใน คลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ ทางร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่น ขอขอบพระคุณทุกๆทท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา นะครับแล้วก็ กด subscribe ให้นำแน่ครับกดติดตาม subscribe กดไลค์ให้นำแน่ ทางช่อง YouTube Channel นะครับ ทางช่อง YouTube Channel นะครับ YouTube Channel นะครับ YouTube นะครับช่องช่อง YouTube นะครับร้านเกษเอ่อช่างช่อง YouTube นะครับเกษตร นะครับเกษตร แฮปปี้การเกษตรนะครับ มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรนะครับอีกช่องหนึ่งครับแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับซึ่งเป็นช่อง ครูบาอาจารย์ผมเนาะ ท่านอาจารย์นุ่มขวัญชัย นะครับหัวใจเกษตรนะครับอันนั้นก็ติดตามช่องนั้นได้อีกช่องหนึ่งเป็นช่องทางการเกษตรทำนานะครับสำหรับเจ้าหน้าโดยเฉพาะนะครับ สำหรับการทำนานะครับผู้ที่อยากเฮ็ดทำนาให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลดี นะครับให้ผลผลิตดีนะครับติดตามได้ที่ช่องแฮปปี้การเกษตร สาขา ขอนแก่นหรือ แฮปปี้การเกษตร Channel นะครับ อ่าเบิ้งครับพี่น้องอันนี้คือ เสีย นะครับ หนอนจอเนาะ หนอนจอแต่ว่า มันติดแล้วนะครับข้างล่างติดแล้วนะครับข้างล่างติดแล้วนะครับไม่เป็นไร นะครับก็สามารถที่ สามารถที่จะปรุงอาหารได้แล้วก็เจริญเติบโตให้ผลผลิตได้เหมือนเดิมเนาะครับเนาะ อันนี้คือมา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับว่า สารเสริมประสิทธิภาพพืชของเรานะครับ บ่ได้ ด้อยจาก สารเคมีนะครับสารที่เป็นเคมีนะครับเพราะว่าของเรามันเป็น สารเสริมประสิทธิภาพพืชที่สังเคราะห์มาจากธรรมชาตินะครับ เป็นอินทรีย์ล้วนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินทรีย์ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ใส่หยังก็งามครับ ใส่ผักชีก็งามครับพี่น้องครับ พวกผักชีนะครับผักชีจีนเนาะ เนี่ยนะครับงาม ครับใส่พืชผลงามงามครับพี่น้อง ยอมรับครับ ยอมรับของเพิ่นดีอีหลีครับผม มาครับมาใส่ครับพี่น้องครับ เอาละนะครับทางร้านแฮปปี้การเกษตรขอขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ติดตามที่ช่อง YouTube เด้อติดตามที่ช่อง YouTube แฮปปี้การเกษตรนะครับแล้วก็ผู้ใดอยากเฮ็ดนาก็ตามนั่นแหละครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เป็นช่องทำนานะครับ เรายังเป็นร้านที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำนาพันธุ์ข้าวนะครับ ใครต้องการพันธุ์ข้าวหรือพันธุ์ผักนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่เพจของเรานะครับ ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นครับผมมื้อนี้บ่าวชาตินะครับบ่าวชาติขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ